พี่คะ iso นี่เขาได้เงินเดือนเงินเท่าไหร่คะ พี่คะ iso เนี่ยปกติเขารับผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่นะคะ พี่คะ ช่วงอายุของการทำงานในระบบ iso เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขารับที่อายุเท่าไหร่กันคะ พี่คะหนูต้องจบอะไรมาหนูถึงจะทำงาน iso ได้อะพี่คะหนูต้องมีประสบการณ์ไหมคะ ถ้าหนูอยากทำงานในระบบ iso ค่ะ พี่จ๋าหนูต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมอะหนูจะถึงทำงานในระบบ iso ได้อะคำถามสุดท้ายนะคะคำถามยอดฮิตตลอดปีตลอดชาตินะคะ นั่นก็คือ iso จะก้าวหน้าไปไกลได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ กดติดตามแล้วไปดูทั้งหมดที่ถามมากันเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับดิฟนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso อีกเช่นเคย ฟริงฟริงวันนี้นะคะเป็นตอนสบายๆมั้ง วันนี้จะเป็นตอนในการพูดในเชิงที่มันเป็นความคิดเห็นเนาะอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากข้อมูลต่างๆนานาแต่ใช้ประสบการณ์ในการคุยกันนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีคำถามเรื่องนี้แล้วก็หลั่งไมค์มา มากมายตามการเปิดคลิปข้างต้นที่ดิฟพูดให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานในระบบ iso เงินเดือนวุฒินะคะ เพศ ประสบการณ์ ความก้าวหน้า ความรู้เฉพาะทางภาษานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของชั่วโมงการทำงานทั้งหมดที่เรื่องของเกี่ยวข้องกับ iso นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยแบบแบบสบายๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ จากต้องเน้นย้ำนิดนึงนะว่าอันนี้มาจากประสบการณ์การทำงานของดิฟมาจากสิ่งที่ดิฟสัมผัส ทั้งในตอนที่ทำงานประจำและก็ในตอนที่เราได้ก้าวออกมาเป็นวิทยากรเป็น consult ก็จะสัมผัสกับ iso หลากหลายจากหลากหลายองค์กรนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาทำงานในส่วนของระบบ iso หรือแม้กระทั่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารนะคะ ได้คิดตัดสินใจหรือวางทิศทางของตัวเองไว้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้ว่าคนที่กำลังทำงานตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้เห็นภาพตัวเองในอนาคต หรือเห็นภาพการดำเนินงานของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยากต้องการที่จะปรับเปลี่ยนงานเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างไรบ้างนะคะ ไปที่ประเด็นแรกเลย ประเด็นแรกเลยคือน่าจะเป็นประเด็นที่ทุกคนสนใจมากที่สุดเนาะ
เงินเดือนคนทำระบบ iso ได้กันเท่าไหร่
เงินเดือน iso เข้ามาทำระบบ iso เงินเดือนเป็นเท่าไหร่ จากการหาข้อมูลนะคะ หรือว่าจากการที่เราเคย request ในส่วนนี้เองก็ดีนะคะ เงินเดือน iso ก็จะไม่ต่างจากเงินเดือนของ staff ปกติเนาะ เช่นเอ่อ staff ปกติ rate ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เงินเดือนก็จะเป็น rate แบบ staff ปกติ หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่น อันนี้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเงินเดือนว่าเราไปอยู่ในบริษัทที่มีโครงสร้างเงินเดือนเป็นยังไงด้วยนะอ่าแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะว่าเราเนี่ยมีแต้มต่อหรือสามารถที่จะไปช่วยพัฒนาองค์กรเนี่ยเขาได้มากน้อยแค่ไหน เงินเดือนมันต้องแปรผันตรงกับความสามารถของเราเนาะแต่ถามว่าเงินเดือน iso เมื่อเทียบกับ ตำแหน่งอื่นที่เข้ามาในบริษัทเนี่ยแตกต่างกันไหมคำตอบคือไม่แตกต่าง อ่ะก็จะประมาณเดียวกันประมาณ staff ปกติอ่ะอ่ะประมาณ staff ปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในส่วนของที่เป็น senior ขึ้นมานะคือคนทำระบบ iso จะมองว่าเลเวลของการทำระบบ iso เนี่ยมีสองเลเวลคือเลเวลที่เป็น staff ก็คือเขาจะเรียกว่า iso staff แล้วก็เจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารกับเลเวลที่เป็น senior ขึ้นมา เราจะเรียกว่า qmr นะคะ ถ้าได้เป็นเลเวลของ qmr อันเนี้ยเงินเดือน ก็พก็เพิ่มมากขึ้นแหละตาม rate ของ เอ่อผู้จัดการของแต่ละองค์กร แต่ดิต้องพูดอีกรอบนึงนะว่าในตัวของระบบ iso 9001 หรือ iso อื่นๆ เวอร์ชันอื่นๆ ที่คลอดมาจากหลังปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาไม่ได้ request ในส่วนของการต้องมี qmr เพื่อดูแลระบบ เพราะเขาบอกว่าหน้าที่นี้ควรจะเป็นหน้าที่ของ Top Management มากกว่านะคะ ดังนั้น อย่าหวังไปว่า เฮ้ย ฉันจะต้องได้เป็น qmr นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยดิว่ามันอาจจะไม่มีการจ้าง qmr แล้วล่ะ ก็ให้ Top Management ดูแลตรงนี้ไปนะคะอ่ะทีนี้เคลียร์ประเด็นแรกแล้วเงินเดือนไม่ได้ต่างจากพนักงานปกติ ไม่ได้ต่างจากแผนกอื่นสักเท่าไหร่นักนะคะ เว้นเสียแต่ว่าคุณไปอยู่ในโครงสร้างองค์กรที่มีความหรูหราหรือว่ามีเอ่อมีความเขาเรียกว่ามีความมีฐานเงินเดือนที่สูงตั้งแต่ต้นน่ะก็แสดงว่าพนักงานปกติเขาก็ฐานเงินเดือนสูงแล้ว พอเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะฐานเงินเดือนสูงด้วยนะคะ ก็ ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ นิดๆอ่ะจะประมาณนี้
คนทำระบบ iso รับเพศอะไร
เพศ iso ปกติแล้วไม่จำกัดเพศนะ เป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ แต่ ลักษณะจากประสบการณ์ที่เจอ iso มักจะเป็นผู้หญิง เพราะเขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนในการทำเอกสาร ในการพูดคุย ในการต่อรอง ในการเจรจา ในการไปให้คนอื่นมาช่วยงานเนี่ยได้คล่องตัวมากกว่านะคะ ดังนั้นก็ไม่ไม่ไม่ fix เพศนะคะ ชายหญิงก็ได้ แต่ว่าเวลาเจอ iso ผู้ชายเนี่ยมักจะเป็นสำหรับโรงงานที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมจ๋าๆเลยนะคะ แบบแบบยานยนต์แบบโลหะหนักอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผู้ชายได้
คนทำระบบ iso รับช่วงอายุเท่าไหร่
iso ต้องอายุช่วงอายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นระดับ iso เป็นระดับ Document Control ก็ เหมือนเหมือนเหมือน staff เหมือนตำแหน่งปกติเลย เขาก็จะรับไม่เกิน สามสิบห้า นะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า โดยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเว้นเสียแต่ว่าเราก้าวไปแบบ senior แล้วอยู่ใน Q qmr อะไรประมาณนี้ก็ช่วงอายุก็จะกว้างขึ้น แต่ถ้าพูดกันแบบพื้นๆเบเบเลยก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
คนทำระบบ iso ต้องมีประสบการณ์เท่าไหร่
ดังนั้นก็จะพ่วงว่าแล้วจะต้องมีประสบการณ์อะไรไหมเวลาที่จะทำระบบ iso อันนี้แล้วแต่องค์กรเลย บางองค์กรยินดีที่จะรับเด็กจบใหม่มาทำระบบ iso บางองค์กรก็ขอแบบให้รู้เรื่องมานะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะขอติ่งประสบการณ์ประมาณ สองถึงห้า ปีอ่ะประมาณนี้หรือเด็กจบใหม่ตัวนี้ก็ไม่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ดังนั้นน่ะดิฟก็เลยอยากที่จะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยหาความรู้เรื่องของระบบ แม้กระทั่งว่า เอ่อเราบอกว่าเราไปทำในองค์กรและรอเขาสอนนะคะดิฟไม่อยากให้มองตรงนั้นว่าเดี๋ยวไปทำปุ๊บเขาก็มาอบรมให้นะคะ เพราะทุกคนน่ะก็อยากได้คนที่ทุกองค์กรน่ะก็อยากได้คนที่สำเร็จรูปพอสมควรน่ะอ่าไม่ใช่ว่าจะต้องมาปั้นใหม่เกาใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเรามากน้อยหรือนานแค่ไหน
ระดับในการจ้างงานเพื่อทำระบบ iso ต้องอยู่ในเลเวลไหน
ระดับของการจ้างงาน iso นะคะ ก็หนีไม่พ้นระดับ staff นะคะ อาจจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นพวก Engineer แต่ว่าเป็นถ้าเป็น Engineer เขาก็ต้องจ้างให้คุ้มนะ อาจจะดูหลายระบบนะคะ อาจจะแบบเหมือนแบบ กึ่งกึ่งทำงานเป็น qmr เลยด้วยซ้ำ ก็คือสามารถที่จะ drive ระบบได้ด้วยตนเอง
วุฒิการศึกษาคนทำระบบ iso ต้องการระดับไหน
วุฒิการศึกษานะคะ ไม่เคยเห็น iso ที่ไหนเอ่อ fix ว่าจะต้องจบในสาขาอะไรมา เพราะสาขาอะไรก็ทำ iso ได้หมดเลยนะอ่าดิบอะ เคยเจอหลากหลายมากเลย ก็คือบางคนก็อาจจะเป็นแบบทำหมื่นสี่ก็เป็นด้านสิ่งแวดล้อม ด้านวิทยาศาสตร์ บัญชีจัดการเยอะแยะ ดังนั้นอ่ะ เอ่อพื้นฐานเขาก็จะขอแค่ว่าจบปริญญาตรี ปวช ปวส ปริญญาตรีอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็น Document Control อาจจะแค่ ปวช ปวส แต่ว่าถ้าแบบเป็น iso Staff เลยอาจจะเป็นแบบปริญญาตรีขึ้นมานะคะ ก็ไม่ได้ fix สาขา ดังนั้นน่ะ ถ้าเราแบบอยากลองที่จะทำงานด้าน iso เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย ฉันเรียนนี้มาแล้วฉันจะทำ iso ได้ไหมนะคะ ได้หมดเลยนะจ๊ะ
ภาษาอังกฤษจำเป็นสำหรับคนทำระบบ iso ไหม
ภาษาจำเป็นไหม ภาษาเนี่ยมันแปรผันกับเงินเดือน ถ้าเราเลือก ถ้าเราอยากได้เงินเดือนสูงนะคะ ถ้าเราอยากทำงานในองค์กรที่มันมีฐานเงินเดือนที่สูง หรือว่ามีมาตรฐานการ เอ่อ มีมาตรฐานการครองชีพที่สูงกว่าโรงงานทั่วไป ภาษาเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะต้องใช้ในการทำระบบนะคะ ก็ภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ ภาษาอังกฤษแบบอ่าน อ่านระบบเข้าใจสื่อสารได้นะคะ อันนี้ก็ สามารถที่จะฝึกเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงงานแบบเอ่อเล็กๆนะคะ โรงงานที่ไม่ได้สัมผัสลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติมากนัก ตัวภาษาเขาก็จะไม่ได้ request มา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะแปรผันตรงกับเรื่องของเงินเดือนเนาะ อ่า ดังนั้นก็เพื่อนๆก็พยายามที่จะเพิ่มทักษะตัวนี้เพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองนะคะ เป็น เป็นจุดแข็งของเรานะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีฐานเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น
คนทำระบบ iso มีขอบข่ายงานมากน้อยแค่ไหน
ถามว่า แล้วปกติแล้วเวลาเขาจ้าง iso เนี่ยเขาให้ดูแลมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยบอกเลยนะ เขาโดยมากองค์กรจะไม่จ้างคนทำระบบ iso แล้วทำแค่ระบบเดียว ดังนั้นเราต้องเสริมความรู้ติดเกาะตัวเองให้เยอะๆนะคะ เขาเอ่อมีทั้งจ้างมาดูแลด้านคุณภาพนะคะ แล้วก็พ่วงด้วยสิ่งแวดล้อม พ่วงด้วยความปลอดภัย พ่วงด้วยคุณภาพชิ้นส่วนยานยนต์ พ่วงด้วยอาหารนะคะ พ่วง activity ไปอีก ดังนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลานะ อย่าอ้างว่าฉันดูแลแค่ iso อย่างเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ มันมันไม่ได้แล้ว มันไม่รอดแล้วนะคะ ก็พัฒนาตรงนี้ไปด้วย อันนี้ก็คือความรู้พื้นฐานหรือว่าสิ่งที่มันจะต้องติดตัวสำหรับคนที่เลือกที่จะทำในส่วนของระบบ iso
ความก้าวหน้าสำหรับคนทำระบบ iso ไปได้ไกลแค่ไหน
และ เรื่องสุดท้ายนะคะที่จะคุยก็คือแล้ว iso ก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าสมมุติจับพลัดจับผลูวันนี้หนูเข้ามาดูแลในส่วนของ iso Staff หรือว่า Document Control อ่าหนูจะต้องเป็น iso Staff แล้วก็เป็น Document Control ตลอดปีตลอดชาติตลอดไป จนเกษียณออกจากบริษัทนี้ไปพร้อมกับตำแหน่ง iso Staff แล้วก็ Document Control หรือไม่นะคะคำตอบคือถ้าเราจะเอาดีด้านระบบ iso นะคะ หรือเรามาเป็น Document Control แล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลส่วนเพิ่มของ iso ไปด้วยนะคะ ดังนั้น step ของมันก็จะเป็นว่า สมมุติเราเป็น Document Control นะคะ ให้พยายามแทรกซึมในการไปดูระบบ iso ให้ได้อ่าก็คือขยับ step มาอีกนิดนึงอีกนิดนึง ดูภาพรวมของการทำระบบนะคะ เสร็จแล้วมาอันที่สองก็คือให้เราเป็น internal auditor ให้ได้ นะคะอันนี้คืองานที่เราจะต้องพยายามที่จะทำนะคะเอ่อเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือที่จะของงานพวกนี้เข้ามาทำ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ระบบอื่นเราช่วยเขาได้ไหมนะคะ เช่นเราดูแลเรื่องคุณภาพ เราดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมขึ้นได้ไหม เราดูแลเรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นได้ไหมอ่ะอันเนี้ยเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็อยากให้เพิ่มเติมเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมา จนจบในรั้วพื้นที่องค์กรของเรานะคะ ถ้าเรารักในการทำงานประจำในส่วนของการเป็น iso โตขึ้นไปได้มันจะเป็น qmr นะคะ qmr คือตัวแทนฝ่ายบริหารหรือว่าพูดง่ายๆคือเป็นผู้จัดการ iso อะองค์กรมีบางองค์กรไม่มีนะคะ เพราะข้อกำหนดไม่ได้บังคับว่าต้องมี โตขึ้นมาเป็นระดับ Manager Manager ก็จะเป็น qmr นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่ฐานของแต่ละองค์กรแต่ละบริษัทนะคะ ก็เป็นฐานเงินเดือนระดับ Manager ถ้า รักที่จะไปไกลกว่านั้นนะคะ เราจะต้องเป็นเหมือนเจ้าแม่ในการทำระบบ ดังนั้นน่ะ ถ้าเราจะเป็นเจ้าแม่ในการทำระบบ หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำระบบ แต่ว่ายังเป็นงานประจำอยู่นะ อ่า เราต้องไปหาองค์กรที่มีเครือข่ายเยอะๆอ่ะ อ่า ที่มีบริษัทลูกเยอะๆ หรือว่ามีบริษัทในเครือข่ายเยอะๆอ่ะ เช่นบริษัทแบบเครือปูนนะคะ หรือแบบน้ำมันต่างๆ อ่า ที่มันมีชื่อเสียงและมีบริษัทย่อยเยอะๆนะคะ ตัวนี้จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ดิฟเคยเห็น เป็นเสมือนผู้เชี่ยวชาญด้านการทำระบบ iso ก็คือเหมือนเป็นแบบ headquarter อ่ะ เป็นเหมือนแบบ เอ่อ qmr headquarter เขาก็จะแบบเหมือนเป็น เป็น head แล้วก็ดูแล องค์ดูแล iso บริษัทอื่นด้วยนะคะ ถ้าไปในเวเนี้ย เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นมา แต่ต้องเจ๋งจริงๆนะ หมายถึงว่าคุณต้องเริ่มต้นจากการเข้าบริษัทที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ มันก็จะมีลักษณะของภาพนี้นะคะ ก็คือเป็น เป็น qmr เป็น iso Manager แต่ดูหลายๆ plant อะนะคะ เป็นเหมือนเจ้าแม่คุมหลายๆ plant นะคะ หรือถ้าเราจะไปใน way ที่สองนะคะ เป็นในเชิงของคล้ายๆอันเนี้ย แต่ว่าบริษัทของเรามันไม่มีหลาย plant ไง อ่า แต่บริษัทของเราดันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้ ต้องการที่จะพัฒนาซัพพลายเออร์นะคะ ให้ทำระบบได้ มันก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่เดบเคยเห็นนะคะ จะเป็นลักษณะของ เอ่อ Supplier Quality Management นะคะ ก็คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลพัฒนา Supplier ในด้านของระบบการจัดการด้านคุณภาพนะคะ ตัวนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นบริษัทที่เขามี tier หรือว่ามี เอ่อ ซัพพลายเออร์ที่เยอะและเขามีความจริงใจจริงจังในการพัฒนาซัพพลายเออร์นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าบริษัทพวกนี้คือบริษัทประมาณไหนก็สามารถหลังไมค์มาหาดิบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งแต่ว่าต้องมี skill หรือต้องมีทักษะในการเป็นผู้สอนด้วยนะ อ่ะ ต้องพูดจารู้เรื่องนะคะ ระบบอื่นต้องแน่น เอ่อ เครื่องมือ คิว ซี ต่างๆต้องแม่น คือไปสอนเขาได้อะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Supplier Quality Management นะคะ ต่อมาบอกว่าไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ โอ้ยหายากเหลือเกิน บริษัทยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาไม่รับหนูเข้าตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ เป็นผู้ตรวจประเมินจ้า เอ่อ Certified Body นะคะ ก็คือคนที่ทำการตรวจประเมินให้การรับรองระบบ ซึ่ง Certified Body เนี่ยถามว่าเงินเดือนสูงไหมสูง แต่ว่าก็จะเป็นอาชีพที่ต้องแลกกับการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เดินทางทุกวันเลยขับรถทุกวันนะคะ แต่ว่าก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติแล้วก็มีค่าครองชีพที่สูง เอ้ยไม่ใช่สิ มีฐานเงินเดือนที่สูงนะคะ อยากเป็น Certified Body จะต้องเขาจะมีวุฒิการศึกษานะคะ ที่เอ่อที่ต้องการก็น่าจะปริญญาตรีขึ้นไป มีประสบการณ์ที่ request ว่าสมมุติว่าคุณจะเป็น Certified Body ในสาขาของการยานยนต์ อาจจะต้องทำงานในอุตสาหกรรมยานยนต์มาแล้ว สอง ปี สาม ปี ห้า ปี อะไรเงี้ยเขาก็จะมี based on ตรงนี้ ดังนั้นน่ะ ตุ้มเข้าไปทำเป็น Certified Body เลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้อ่าเพราะว่ามันไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เราสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำระบบ iso แล้วไปต่อยอดเป็น ซี บี ได้นะจ๊ะอ่าก็ก็ฐานเงินเดือนก็น่าสนใจพอสมควร แต่ว่าไลฟ์สไตล์ก็ต้องเข้ากับตัวเราด้วยนะคะ หรือ อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเป็นในส่วนของงานประจำแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาเรื่องของระบบ iso เนี่ยไปต่อยอดได้ในการเป็นวิทยากร ในการเป็น consult นะคะ อาจจะเป็นวิทยาวิทยากร consult ที่มีสังกัดหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เลยก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเพิ่มทักษะอื่นๆด้วยนะ ทักษะการพูด ทักษะการนำเสนอ ทักษะการโน้มน้าวจิตใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเพิ่มเติมมา อ่าสรุปแล้วนะคะ วันนี้ดิฟก็จะตอบให้ครบจบในทุกประเด็นที่เราพูดถึงเมื่อเราต้องการที่จะมาทำงานในส่วนของพนักงาน iso หรือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ iso นะคะ ก็พูดกันจากประสบการณ์จากฐานข้อมูลที่สะสมมานะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นพื้นให้เพื่อนๆตัดสินใจในการวางรากฐานอนาคตของอาชีพของเพื่อนๆได้นะคะ ว่าเอ้ยมันใช่ไม่ใช่อย่างไร มันมาในทิศทางไหนมันไปต่อได้ไหม เราจะต้องเสริมหรือเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่อาชีพการงานของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะทำในส่วนของ iso หรือทำในส่วนอื่นแต่ต้องช่วยดูแล iso ด้วยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก้าวเดินต่อไป วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็หากแม้ว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเพื่อนๆในประการใดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ แล้วสำหรับตอนหน้าอยากให้ดิฟทำเรื่องอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันในตอนหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย